นะรัฐบาลก็พยายามที่จะล็อกดาวน์เพื่อที่จะ เอ่อเรียกว่าคุมโรคโควิดเนี่ยครับแต่อย่างที่หลายๆคนคงเข้าใจเนี่ยครับการล็อกอย่างนี้เนี่ยครับมันคุมโควิดไม่ได้หรอก ในญี่ปุ่นก็ไม่ได้ล็อกดาวน์อย่างนี้นะหลายๆประเทศก็ไม่ล็อกดาวน์อย่างนี้นะครับเราล็อกกันอย่างนี้เนี่ยครับแต่คุมได้คือทำให้ประชาชนยากจนลงทำให้เศรษฐกิจเรา อิบอายลงนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ว่าพวกที่คุมล็อกดาวน์ทั้งหลายเนี่ยครับมันไม่เสียหายอ่ะนะข้าราชการทั้งหลายจริงๆควรจะลดเงินเดือนลงมานะอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอามาจุนเจือเพื่อชาติบ้าง นะนี่ได้รับเต็มๆแถมยังได้เบี้ยเลี้ยงเพิ่มหรืออะไรต่างๆเพิ่มอีกนะ ฉีดยาจะได้ก่อนนะมีมีตั๋วพิเศษที่จะได้ก่อนอะไรต่างๆสารพัดอย่างนี้มันไม่เป็นความเป็นธรรมแก่ประชาชนเลยเนี่ยนะครับนะบ้านเมืองเราอย่างนี้เนี่ยนะครับคงจะแย่แน่ๆนะ ผมก็เลยจะบอกว่าไอ้การล็อกอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ผลหรอก นะ นะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ว่ายังไงเนี่ยครับแต่ว่า ผมอยากจะบอกว่าในช่วงหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีการล็อกทั้งหลายเนี่ยครับ นะทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะผมก็ ต้องไปทำงานนะไป survey ไปนู่นไปนี่อยู่เรื่อยๆเนี่ยครับ นะอาจจะถือว่าเป็นการฝืนคำสั่งก็ได้เนี่ยครับแต่ว่าผมก็ไปทำงานด้วยนะครับอย่างเช่นว่าผมไปอยุธยา นะ ไปสำรวจดูเรื่องเกี่ยวกับอาอาคารอะไรต่างๆเนี่ยครับที่ดินทั้งหลายเนี่ย ก็ไปนอนค้างคืนที่อยุธยา ท่านทราบไหมครับว่าไปนอนค้างคืนเนี่ยนะ มีในโรงแรมที่ใช้ได้เนี่ยนะผมไปนอนโรงแรมประมาณสัก สองพัน กว่าบาทเกือบ สามพัน นะพอดีพาสีภรรยาไปด้วยเนี่ยครับนะ โรงแรมนั้นเต็มแสดงว่ามีคนอยากจะไปท่องเที่ยวเหมือนกันนะทั้งที่มีการล็อกดาวน์เนี่ยช่วงล็อกดาวน์เนี่ยนะครับ นะจริงๆแล้วเนี่ย คนเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้ไปแพร่อะไรเลยเนี่ยนะครับต่างคนต่างก็อยู่สบายๆ แต่นี่เรากลับล็อกดาวน์อย่างนี้เนี่ยครับทำหากินกันไม่ได้โรงแรมทั้งหลายอะไรต่างๆเนี่ยหรือคนที่จะค้าขายอะไรต่างๆก็เจ๊งกันหมด แต่คนออกคำสั่ง ไม่มีปัญหาครับเพราะได้รับเงินครบเป็นข้าราชการ สัปดาห์ถัดไปเนี่ยครับถ้าที่ผมจำได้นะครับนะผมไปสำรวจเรื่องเกี่ยวกับ ต้น ทุเรียน นะการ เรื่องการประเมินราคาต้นไม้เนี่ยครับไปที่ระยองเลย ขับรถไประยองเลยนะกลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะก็จะมาเอ่อเรียกว่ามา จับหรือเปล่านะ นะแต่เราก็ฉีดยาไปแล้วเข็มหนึ่งเนี่ยครับแอสตราเซเนกาเนี่ยครับนะทาง เจ้าหน้าที่บอกคงไม่เป็นไรหรอกเราฉีดเข็มหนึ่งแล้วอย่างน้อยมี certificate ให้เขาดูอย่างนี้เป็นต้น ไปที่ระยอง survey ไปอะไรต่างๆขับรถไปไม่มีด่านเลยนะครับก็จบภารกิจแต่ว่าวันนั้นก็นอนแบบถูกเนี่ยครับโรงแรมอยู่ในตัวเมืองระยอง นะคืนละหกร้อยบาทเองนี่ขนาดพาศรีภรรยาไปเนี่ยครับแต่ว่าเรียบร้อยดีนะครับไปจะไปนอนระยองรีสอร์ท ของท่าน สาวิตโพธิวิหกเนี่ยนะครับก็บอกคืนนึงประมาณสัก สามพัน คืนละ สามพัน ผมบอกว่าผมก็ เก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่านะก็เลยไม่ได้นอนอีกอย่างก็ไปถึงนั่นสำรวจไปสำรวจมาถึงนั่นก็เย็นมากแล้วเนี่ยครับไม่คุ้ม ก็เลย นอนแค่หกร้อยบาทสบายครับอย่างดี นะ นี่ก็ไปอีกรอบหนึ่ง ต่อมานะครับนะสัปดาห์ถัดมาผมไปทุกสัปดาห์เลยครับสัปดาห์ถัดมาผมก็ไปที่ชะอำ นะไปสำรวจเรื่องการกัดกร่อนของ ชายทะเลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโอ้คราวนี้ดีครับนอนดี นะไปนอนโนโวเทล นะปกติคืนหนึ่งคงสัก สามสี่พันอ่ะนะแต่ว่าเหลือแค่ไม่ถึง สองพัน นะ มีสระน้ำให้ว่ายน้ำอีกต่างหากโอ้สบาย นะครับก็นอนอย่างดีก็ไม่มีใครตรวจอะไรเลยนะนะไม่มีการตรวจอะไรทั้งสิ้นนะครับด่านที่มีก็มีแต่เต็นท์นะครับไม่ไม่มีใครตรวจนะคนตรวจไม่มีนะ นี่สัปดาห์ที่สามแล้วก็ไปที่นั่นนะครับ นะสัปดาห์ที่สี่ นะผมยังทำเรื่องสำรวจวิจัยเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้เนี่ยครับพอดีต้นไม้ยักษ์ นะต้นไม้ยักษ์ที่ต้นผึ้งเนี่ยครับอยู่ที่อุทัยธานี เนี่ยก็ไปสำรวจเนี่ยครับแล้วสำรวจอสังหาริมทรัพย์ปรากฏว่า ไปนอนอยู่ใน อำเภอบ้านไร่เนี่ยครับ ครั้งแรกจะไปนอนโรงแรมหรูๆนะ เพราะพาศรีภรรยาไปทุกครั้งนะครับแต่ว่าทั้งโรงแรมมีผมอยู่เจ้าเดียวเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยผมก็ชักจะเสียวเหมือนกันนะนอนกับทางเจ้าหน้าที่แค่ห้องเดียวหรืออาจจะมีอีกสักห้องหนึ่งมั้งนะทั้งโรงแรมมีไปร้อยนะ เหลือเกือบร้อยเนี่ยนะครับนะผมก็เลยเปลี่ยนใจนะมานอนในเมืองในตัวอำเภอเฝ้าอำเภอบ้านไร่เนี่ยครับ คืนหนึ่งห้าร้อยบาทเอง <laughs> อย่างดี อาจจะโรงแรมที่ไม่ได้ใหม่นักเนี่ยครับแต่ว่าก็ใช้ได้ ห้าร้อยบาทเอง โอ้สงสารเจ้าของโรงแรมเหมือนกันเป็นเจ้าโรงแรมใหญ่นะมีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนั้นด้วยชื่ออะไรไม่รู้ชื่อดังมากนะ เนี่ยก็ตลอดทางที่ไปเนี่ยก็ไม่เจออะไรเลยนะครับด่านเดินเลยก็ไม่มี สัปดาห์ที่สี่แล้วนะสัปดาห์ที่ห้าเนี่ยผมก็ไป เขาแผงม้าครับไปสำรวจเรื่องเกี่ยวกับพวก ที่ดินนะแถวนั้นเนี่ยครับมีการบุกรุกมีอะไรต่างๆนะครับแต่ผมสำรวจเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่เขาแผงม้าที่ วังน้ำเขียวแถวนั้น ก็ไปนอนที่นั่นเจอโรงแรมนึงอีกเหมือนกันโอ้สวยมากเลยสองสามโรงแรม ประมาณสามสี่โรงแรมเลยนะ ที่ใหญ่มากสวยมากเลยนะ โอ้อยู่บนภูเขาสูงมากเลยสงสารป่าไม้มากเลยนะหมายถึงสงสารป่าเขามากเลยนะถูกบุกรุกซะเละเทะหมดเลยสร้างอยู่บนสูงเขาสูงเลยสวยมากเลยแต่ถ้าผมนอนเนี่ยนะครับผมก็นอนกับทางเจ้าหน้าที่โรงแรมเท่านั้นเอง นะกลัว <laughs> กลัวกลัวเหมือนกันถึงแม้จะแก่แล้วเนี่ยนะครับนะ ก็เลยไปนอนโรงแรมแห่งหนึ่งแต่โรงแรมแห่งนี้นี่เขาบริหารดีนะเสีย สองพัน กว่าบาท ปรากฏว่าเต็มครับ ผมเป็นคนสุดท้ายที่ไปอยู่ นะ นี่แสดงว่าอะไรแสดงว่าโรงแรมที่บริหารดีนะก็มีคนพักแต่ถ้าบริหารไม่ดีนะไม่มีคนพักอ่ะ อยู่ที่การหาลูกค้าด้วยแล้วคนคงเบื่อแล้วเนี่ยนะครับถูกล็อกดาวน์ก็เลยอย่างเงี้ยนะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะดังนั้นเนี่ยก็เลยไปทุกที่เนี่ยนะครับไม่มีด่านอย่างที่ว่า นะสัปดาห์ที่ห้า นะผมก็ไปนู่นครับสระแก้ว ที่จังหวัดสระแก้วไปดูหลายอย่าง นะครับนะเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ บริเวณที่เป็น ชายแดนนะครับ ไปทำสำรวจวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยครับโอ้แล้วก็ไปได้มีโอกาสไปดูละลุนะไปดูนู่นดูนี่เนี่ยนะครับนะเขาฉกรรจ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับโอ้ก็น่าสนใจไปอย่างมาก นะไม่มีด่านเลยนะตอนที่กลับจากอยุธยาเหมือนกันเนี่ยครับมีด่านใหญ่ๆอยู่ด่านหนึ่งนะอยู่ถนนสายเอเชีย นะเป็นเต็นท์นะกั้นสองเลนเลยนะเหลือเลนเดียวให้รถวิ่งรถก็เลยติดสักหน่อยหนึ่งตรงนั้น นะแทบแทบทุกบริเวณไม่มีการรถติดเลยเนี่ยครับแต่ขับได้แค่เลนเดียวเขาเดินเข้าไปนะปรากฏว่าเจอเจ้าหน้าที่อยู่สัก ไม่ถึงสิบคนอ่ะ แต่นั่งหันหลังให้นะครับนั่งคุยกันเอง <laughs> อาจจะตรวจกลางคืนก็ได้นะครับกลางวันก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยนะ โอ้สิ้นเปลืองที่น่าดูเหมือนกันนะ สุดท้ายเนี่ย นะผมก็ไปที่เมืองกาญนะเมื่อแม่น้ำแควเนี่ยครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับไปดูต้นไม้ต่อครับเพราะว่าสำหรับตอนนี้กำลังทำหนังสือเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้นะไปดูต้นจามจุรียักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะอยู่ที่ ตัวเมืองกาญเลยนะครับ นะแล้วก็ดูอสังหาริมทรัพย์อื่นๆเนี่ย ผมก็พักที่พักที่พักที่พักเนี่ยนะครับนะเป็นที่พักที่สวยมากเลยนะชื่อครอสนะครับ นะ คืนหนึ่ง เกือบ สามพัน บาทนะ แต่พอทราบไหมครับว่าผมไปนี่เขาบอกเต็มแล้วแต่ไปห้องสุดท้ายที่เขาเพิ่งทาสีเสร็จไม่นานอาจจะมีกลิ่นบ้างนิดหน่อยบอกไม่เป็นไรก็เลยลดให้ นะเหลือ สี่พันห้าร้อย คืนเดียวนะคืนเดียว นะแต่ก็สวยมากเลยครับยอมก็ยอม แล้วขณะเดียวกันผมก็ เข้าไปเพื่อที่จะไปไลฟ์ด้วยนะครับพอดีวันเสาร์เป็นวันที่ผมต้องบรรยายก็เลยไลฟ์สอนผ่านทาง ออนไลน์เนี่ยครับ Zoom เห็นไหมครับ หกเจ็ด สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไป ทั่วเลย นะครับจริงๆแล้วไม่ต้องกลัวนะเราก็ฉีดวัคซีนกันแล้วเนี่ยครับท่านทราบไหมครับว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยนะมีโอกาสติดวัคติดโควิดใหม่น้อยมากเลยคนที่ติดโควิดเนี่ยถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับมีโอกาสมากกว่าคนติดโควิดถึงสามสิบเท่า อันนี้ประเทศไทยเราแถลงเองเนี่ยครับแต่ถ้าดูจากสถิตินะครับสถิติของในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ นะที่ไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะ อาจจะมีติดเชื้อ สองพัน คน ที่ฉีดวัคซีนเนี่ยติดเชื้อยี่สิบคนหนึ่งในร้อยด้วยซ้ำไปนะ นะดังนั้นไอ้ที่มันติดกันโครมครามในอเมริกาตอนนี้คือพวกที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ที่จากวัคซีนแล้วเนี่ยน้อยมากที่จะติด แต่บ้านเราเนี่ยนะฉีดวัคซีนกันเพียงเพียงแค่ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นมันก็ต้องติดกันวินาศสันตโลเนี่ยครับนะยังไม่รู้เมื่อไหร่จะฉีดครบคือที่บอกว่าฉีดไปแล้วยี่สิบกว่าล้านอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโดสเนี่ยไม่รู้ไปฉีดใครมั้งนะแต่ที่ฉีดครบสองเข็มเนี่ยนะมีอยู่แค่นี้เอง นะเดี๋ยวขอเช็คตอนนี้เลยนะว่าถ้าเกิดเป็นปัจจุบันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับนะ ญาติดูนิดหนึ่งนะถ้าเป็นวันนี้เป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ สถิติฉีดวัคซีนเนี่ยครับนะ อ่ะเมืองไทยเรา อ่ะตอนนี้ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว นะวันก่อนยัง แปดจุดสอง อยู่เลยนะครับนะกัมพูชาล่ะ โอ้แม่เจ้า สี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มาเลเซีย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะของไทยยัง เก้าจุดห้า ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะไอ้อย่างนี้นี่นะครับก็เลยทำให้ คนติดกันเยอะอย่างในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับฉีดพร้อมเราเดือนกุมภาพันธ์ ตอนนี้ฉีดไปเท่าไหร่ดูซิญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเลื่อนขึ้นไปดูสักหน่อย อ่าญี่ปุ่นนะครับอยู่ข้างบนหน่อย ประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ ฉีดไปแล้ว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับนะฉีดพร้อมเราเนี่ยแต่เขาวางแผนฉีดอย่างนี้นะครับ ฉีดให้ผู้ที่ เป็นพยาบาลหมออะไรต่างๆก่อนด่านหน้าก่อนเลยนะ สองเนี่ยฉีดให้คนแก่อายุหกสิบห้าปีขึ้นไปอันดับที่สอง หลังจากครบหมอแล้วเนี่ยนะฉีดให้คนแก่หมดก่อน สามเนี่ย ฉีดให้คนไม่แก่แต่มีโรคหัวใจโรคความดันโรคอะไรสารพัดที่มันแบบโรคร้ายแรงเนี่ย ไอ้พวกนี้ฉีดก่อน สี่เนี่ยค่อยฉีดให้ประชาชนทั่วไป เพื่อนผมเนี่ย อายุไม่ถึงหกสิบห้านะครับประมาณสี่สิบกว่า เพิ่งฉีดวัคซีนเมื่อเดือนกรกฎาคมนี้เองเข็มแรกนะ ได้เข็มต่อมาก็อีกสัก สองสาม สัปดาห์มั้งนะก็ฉีดนะ นี่เขาฉีดครบแล้วสองเข็มผมฉีดตั้งแต่เดือนมิถุนายน เนี่ยเดือนหน้าถึงจะไปฉีด เข็มที่สองห่างกันสิบกว่าสัปดาห์เนี่ยนะครับ นะ แล้วอย่างนี้ไปทันกินได้ไงอ่ะ นี่แหละที่เราบริหารมั่วๆอย่างนี้เนี่ยครับเสร็จแล้วก็เลยหน่วยงานนี้บอกว่าจะจับรับจองให้ฉีดหน่วยงานนู้นแบบรับจองให้ฉีดฉีดกันใหญ่เลยนี่มั่วไปหมดเลยนะชิงโชคกันใหญ่เลยนี่มันไม่ได้ไปตามลำดับเลย อย่างที่ญี่ปุ่นทำคือฉีดให้หมอพยาบาลก่อนบุคลากรทางการแพทย์ก่อนนะเสร็จแล้วก็ฉีดให้คนแก่ทั้งหมดก่อนที่ไม่แก่ห้ามฉีด ทั่วประเทศฉีดให้ครบครบก่อน สามเนี่ยค่อยมาฉีดให้คนที่อายุไม่ถึงหกสิบห้าแต่มีโรคประจำตัว สี่ค่อยฉีดให้ประชาชนทั่วไป อันนี้อันนี้รับจองมาหนึ่งแสนโดสรับจองมาขนาดนั้นเอาต่างคนต่างเปิดให้ฉีดเอาวิ่งกันไปใหญ่เลยนี่ ไอ้อย่างนี้นี่เป็นระบบมั่วที่สุด และนี่แหละครับที่ทำให้ประชาชนตายคนไทยเนี่ยตายเป็นหมื่นคน ปีที่แล้วตายเพราะโควิดแค่หกสิบเอ็ดคน นะปีหกสิบเนี่ยตายเพราะไข้หวัดใหญ่หกสิบห้าคน แต่ปีนี้ตายเพราะโควิดไปหมื่นคน นี่คือตายเพราะการบริหารไม่ดี เห็นเห็นเลยอ่ะ นี่เป็นการฆ่าคนตายทางอ้อมอย่างหนึ่ง น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะที่ผมไปมาหกสัปดาห์หกที่เนี่ยนะจริงๆสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยว่าจะไปเหมือนกันแต่พอดี ติดธุระนั่นก็เลยต้องบรรยายเลยนะก็เลยแบบว่า ไม่ได้ไปไม่เลยไม่ได้ไปนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย นะการไปต่างจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยนะถ้าเรา ดูแลตัวเองดีๆฉีดวัคซีนเรียบร้อยหรืออย่างน้อยก็เข็มหนึ่งที่ว่าเนี่ยครับ นะ แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดฉีดวัคซีนเนี่ยนะถ้าเป็นแอสตราเนี่ยฉีดเข็มเดียวก็พอแต่ถ้าเป็นซิโนแวคต้องฉีดครบสองเข็มถึงจะไปต่างจังหวัดได้ นี่เรารู้ทั้งรู้ว่าวัคซีนซิโนแวคมันไม่ได้เรื่อง ยังอุตส่าห์พยายามจะซื้ออีกแล้ว เนี่ยคิดอย่างเงี้ยมัน อย่างที่ว่าเนี่ยบางคนเลยครหาว่ามีตังทอน เนี่ยเนี่ยปล่อยให้มีปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยบริหารแบบแบบนี้เนี่ยนะมาเลเซียก็ยังลาออกไปแล้วเลยนะ ไม่รู้จะว่ายังไงแต่ว่าเนี่ยบ้านเราอาจจะมีพวกหนุนหลังให้ท้ายเยอะเนี่ยครับก็เลยยังอยู่กันได้น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ